โครงการชีวิตเปี่ยมสุข นำโดย บี เค พินทิพย์อย่างเจริญ ผู้ประสานงาน Brahma Kumaris มหาวิทยาลัยทางจิตของโลก สาขาเชียงใหม่ ประเทศไทย ผู้ประสานงานโครงการ ดอกเตอร์พินทิพย์ จันทรเทพ ในนามอาสาสมัครของมหาวิทยาลัยทางจิตของโลก ดำเนินการโครงการโดยอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยทางจิตของโลก กลุ่มเป้าหมายหลักสำหรับกิจกรรมนี้คือสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่มีความต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการ ได้แก่นักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย วิทยาลัย และนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา และประถมศึกษา โครงการนี้ได้ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ปัจจุบันมีสถาบันการศึกษาต่างๆ ได้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สี่สิบหก สถาบัน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง แนะนำมหาวิทยาลัยทางจิตของโลก เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รู้จักองค์กร กิจกรรมต่างๆ บทบาทของมหาวิทยาลัย ในการที่จะทำให้โลกนี้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อเปลี่ยนจากโลกแห่งความทุกข์ ให้กลายเป็นโลกแห่งความสุข และให้แนวทางในการที่จะได้รับประโยชน์จากกิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัย สอง เพื่อให้แนวทางแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้รู้จักสร้างชีวิตที่ดีงาม ด้วยการนำคุณธรรมต่างๆ ไปใช้ในการสร้างนิสัยที่ดี เพื่อให้คุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้คนรอบข้าง ผ่านสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้คือ การมีความคิดที่ดีงาม และทัศนคติที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น มองผู้อื่นด้วยทัศนคติของความเป็นพี่น้อง ด้วยการตระหนักรู้ว่าเราที่แท้จริงคือดวงวิญญาณ ต่างก็เป็นลูกของดวงวิญญาณสูงสุด พระเจ้า อัลเลาะห์ ดังนั้นมวลมนุษยชาติบนโลกใบนี้ทุกคน ต่างก็เป็นพี่น้องกัน เราต่างก็มีพ่อคนเดียวกัน และรู้จักค่าของเวลา จึงใช้เวลาในหนทางที่มีคุณค่า รู้จักใช้ร่างกายเพื่อทำสิ่งที่มีประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ใช้สิ่งของต่างๆในครอบครองอย่างรู้ค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ด้วยการให้ความเคารพและรู้จักให้อภัย สาม ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ค้นพบคุณธรรมที่โดดเด่น และคุณสมบัติพิเศษของตนเองและของผู้อื่น และนำไปใช้เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ผ่านการ์ดพรของบาบา ที่ทางโครงการได้แจกให้ ในการจัดกิจกรรม ทางโครงการได้ใช้รูปแบบของกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่แนะนำมหาวิทยาลัยทางจิตของโลก มีการเตรียมความพร้อมของผู้เข้าร่วมโครงการ มีการฉายวีดิทัศน์เรื่องฉันคือใคร และก็ให้ความรู้ต่างๆของบาบาผ่าน PowerPoint ในเรื่องต่างๆ เช่น คุณธรรม สามสิบหก ประการ ชาร์ต ความสำคัญของความคิด นิสัย และการกำหนดชะตากรรม การใช้จิตใจ เวลา ร่างกาย สิ่งของในครอบครอง และความสัมพันธ์ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสำเร็จ นิสัยสร้างสุข โดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มีกิจกรรมให้นักเรียนได้วาดรูปโรงเรียนเปี่ยมสุข และทางโครงการได้สรุปสาระการเรียนรู้ถึงแนวทางการนำความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมทั้งหมด ไปสร้างชีวิตที่ดีให้แก่ตนเองในทางปฏิบัติและมีการนั่งสมาธิ หมายเหตุ มีการกั้นรายการเป็นระยะระยะด้วยกิจกรรมที่สนุกสนาน เพื่อสร้างความสนุกสนาน เช่น มีการร้องเพลงต่างๆของบาบา มีการเต้นตามเพลง กิจกรรมสุดท้ายเป็นการแจกพร โทลี และให้ดิสตีแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ก่อนจากมีการมอบสื่อของบาบา และการ์ดคุณธรรมเพื่อเป็นของขวัญ จากการสัมภาษณ์นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมถึงประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ เขาได้กล่าวว่าเขาจะสร้างชีวิตที่ดีของเขาด้วยการนำคุณธรรมต่างๆไปใช้ เพื่อให้คุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้คนรอบข้าง
ครับผมนายสุภสินนินสมุทร ผู้ช่วยโครงการการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับ โดยประโยชน์จากการจัดกิจกรรมนะครับ ก็คือจะเป็นการส่งผลต่อน้องๆ หรือว่าผู้ที่เข้าร่วม รวมถึง ก่อให้เกิดความ อ่อนน้อมถ่อมตนเคารพนะครับ ทั้งใน ครอบครัว ผู้อาวุโสผู้ใหญ่ รวมไปถึงการสร้างสังคมที่ดีต่อคนรอบข้างครับ